ครับ แล้วตัวนี้นะครับคุณเท็ดดี้นะครับบอกว่าสายบางอันนะครับออกแบบมาแล้วไม่ดี
อา
คือสายนี้ครับ มันทำให้มันดึงขนนะครับ
อืม
มันชิดมากละเอียดมากชิดมากเนี่ยครับ
นี่
ขนมันเข้าไปติดแล้วก็คือระยะห่างควรจะมี
อาใช่
แต่ว่าระยะห่างมากเกินไป ก็ทำให้นาฬิกาขอกแขก แต่พอชิดเกินไปก็มีโอกาสที่จะดึงขนครับ
อืม ดึงขน อืม
อ่า ดึงขนดึงเนื้อได้สำหรับคือประเทศที่ประเทศอากาศหนาวครับคุณไปรัฐมันมีปัญหาเรื่องไฟฟ้าสถิต บางครั้งขนน่ะมันถูกเหล็กโลหะมันดูดเข้าไปครับ
อืม
แต่พวกเราอ่ะอยู่ในเมืองเมืองชื้น ความชื้นเราสูงเนี่ยขนเนี่ยมันจะแนบติดตัวเหงื่อเราออกนะครับ ตัวเราเหงื่อออกปั๊บเราก็จะมีน้ำมันออกมา
อา
มันก็เลยทำให้ขนเนี่ยมันมันมันลู่ไม่ไม่ไปจับโลหะใช่ครับผม
อืม ลู่ใช่ อาอืม
ในขณะที่อากาศอากาศแห้งเนี่ยโอ้โหผมขนาดผมเองไม่ค่อยมีขนผมยังเคยโดน <laughs> โดนนาฬิกาเออ
อ๋อเหรอ อืม ผมไม่ไม่
มันหนีบเออ
ไม่ไม่เคยมีอาการแบบนี้เลย
ครับก็
ไม่เคยมี เพราะว่าผมไม่มี
ใช่
ไม่มีขนอยู่ที่แขนเลย
<laughs>
ไม่มีเลย
ครับผมครับ อันนี้คือตัวอย่างที่เขาเขาพูดนะครับ too tight may hair pull นะครับใช้ศัพท์ง่ายๆนะครับ ครับ
อืม
แล้วแน่นอนครับ พอเรามาพูดถึง bracelets เนี่ย จะต้องมาพูดเยอะนิดนึงก็คือต้องมาพูดถึงเรื่อง integrated bracelets นะครับ ใน Chronos Talk นะครับ episode ที่ สี่สิบห้า เนี่ยครับ เราพูดถึง integrated bracelets กันแบบเจาะลึกเลยนะครับ ทั้งอ่าทั้งแบบบน
อืม
micro brand ทั้งแบบที่เป็นอ่า major brand นะครับ แต่วันนี้ผมจะขอตัดมาพูดเฉพาะ bracelet แบบไปเร็วๆนะครับ หลังจากปี
อืม
เจ็ดสิบ เป็นต้นมาเนี่ยครับ bracelet ก็ระเบิดระเบ้อนะครับ ขึ้นมาแล้วไม่มีแบรนด์ไหนหรอกครับอ่าในโลกนี้มีแค่สองต้องบอกสองแบรนด์เลยครับ ที่ถือว่าเป็น leader จริงๆนะครับ ที่ได้รับความนิยมจริงๆนะครับ โอ้โหไม่ว่ามันจะแพงแค่ไหนนะครับผู้นำไทยเราบางท่านนะครับ
อืม
มีนอติลุสมากกว่าห้าเรือนนะครับ
อืม
ผมนั่งดูท่านออกรายการเนี่ยผมก็ดูท่านไม่เคยใช้ซ้ำเลยนะครับ มีทั้งสีเงินหน้าทอง สีเงินหน้าหน้าขาว สีทองหน้าหน้าสีทองอะไรก็โอ้โหไม่ซ้ำอย่างน้อยห้าเรือนแล้วนะครับ
อืม
ก็นี่ครับ Patek Philippe Nautilus ครับ ตัวนี้ก็ต้องถือว่าอ่าเขาเรียกอะไรนะ
อืม
นาฬิกาสำหรับคนที่ไม่ชอบโรเล็กอะ <laughs> จะเรียกว่าไง
อ๋อ
คือพอเบื่อโรเล็กว่าใครๆก็ใช้โรเล็กเนี่ย
อืม
ทางเลือกเลย มา Patek Nautilus เนี่ยครับคุณเบลัต
อืม อ๋ออืม
ครับคุณเบลัตครับโอ้เบลัตช่วยอธิบาย feeling aesthetic ของตัวนี้ให้ฟังหน่อยครับ
โอ้โฮ ตัวนี้ก็คือต้องถือว่าอมตะเลยนะ ดีไซน์ตัวนี้นะครับ ก็คือ
ใช่ครับ
เอ่อ ผมว่ามันมีความลงตัวในแง่ของดีไซน์ครับ ก็คือเป็นดีไซน์ของ
อืม
ของคนที่ ผู้ที่ดีไซน์ก็คือ Gerald de Genta นั่นเอง
ใช่ครับนะ
ครับ ก็คือ มีการใช้ เอ่อ เหลี่ยมมุม
ฮะ
มากกว่าปกติแบบแบบนาฬิกาแบบเดิมๆนะครับ
อืม
เป็นการลบ ลบ เอ่อ ความรู้สึกหรือการรับรู้ในของดีไซน์ของนาฬิกาในแบบเดิมๆ คือแบบทรงกลมธรรมดาทั่วๆไปนะครับ อันนี้ก็คือออกมาแหวกแนวโดย
ครับ
โดยการใช้ ใช้ เอ่อ ชุด เอ่อ เอ่อ เหลี่ยมมุมแล้วก็ใช้สี่เหลี่ยม นะครับ มา มา มาออกแบบนาฬิกา ซึ่งข้อ เอ่อ จุดเด่นที่ได้ก็คือมันเกิดความแข็งแรงนะครับ นอกจากความสวยงามอย่างเดียวนะ
ครับ
มันมีความเท่แล้วมันมีความแข็งแรง
ครับ
ดูมีความแข็งแรง ดูมีความเป็น เอ่อ สปอร์ต อะไรอย่างเงี้ยฮะ ค่อนข้างมากนะครับ
ฮะ
แล้วแล้วบวกกับสาย
ครับ
bracelet ในลักษณะแบบนี้ ซึ่ง ซึ่งก็เดิมเนี่ยก็คือเดิมมันก็เป็นสายนาฬิกาแบบทั่วๆไปอย่างที่เราคุยกันมาแล้ว แต่ว่าสาย integrated bracelet เนี่ยมัน
ครับ
มันมีความเท่ มันมีความโมเดิร์น นะครับเพราะฉะนั้นก็คือมันค่อนข้างลงตัวมากนะครับ
ครับ ครับ
ก็ ก็ไม่ ไม่แปลกใจนะครับที่มันได้รับความนิยมตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงขณะนี้นะครับ
ฮะใช่ครับผม
ฮะ ฮะ
ก็ต้องยอมรับเลยครับว่ามันเป็น แน่นอนครับเนื่องจากว่า ราคาของ Patek เนี่ยครับไม่มีแพงไม่มีถูก <laughs> แพงสุดๆนะครับอันเขาสามารถที่จะลงเขาสามารถที่จะให้อ่าคุณภาพของการผลิตของสายเนี่ยได้อย่างเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับแต่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าอ่าอ่าตัว
อืม อืม
Nautilus เองอะครับก็ยังให้ทางเลือกครับกับทางผู้บริโภคนะครับคือ
อืม
อ่าเราเขาเขาก็มีการขายสายอ่าสายหนัง
<clears throat>
แล้วก็สายยางนะครับที่สามารถจะเอามา matching กับนาฬิกาชุดนี้ได้ครับคุณเบลัต แต่ว่าถ้าซื้อของแท้นะครับแท้หมดเลยนะครับก็จะราคา
อืม
เกรงใจนะครับสายหนังก็ หลักแสนนั่นแหละครับ <laughs>
โอ้โฮ
ก็ต้องเข้าใจนะครับหลักแสนจริงๆครับผมเพราะว่าเขา
<chuckles> ไม่เคย ไม่เคยตามดู
ใช่ครับเพราะว่าไอ้ตัว อ่ามันจะต้องมีตัวนี้ครับคุณเบลัต อย่างน้อยที่สุดจะต้องมีตัวนี้หนึ่งชิ้น นะครับ
อืม
แล้วสายหนังเนี่ยก็มามาต่อ
ครับ
มาต่อเข้ากับลิงก์ตัวนี้นะครับ
ครับอืม
ซึ่งถ้าของใครเนี่ยเป็นแพลทินัมหรือเป็น ทองคำหรือ อ่าหรือ rose gold ปั๊บเนี่ยตัวนี้ก็เป็นของที่มีมูลค่าไปด้วยนะครับแล้ว buckle อะครับก็เป็น
อ๋อ
buckle เฉพาะ
อืม
buckle ก็เป็นเฉพาะมีมีลวดลายของลายปาโลโก้ของ Patek อยู่นะครับก็ก็ค่อนข้างจะอ่าแน่นอนครับก็เลยกลายเป็นว่าสองจุดที่มีราคาแพงนะครับโดยเฉพาะตรงไอ้ตรง
อืม
buckle เขาอะครับมันเป็นเป็น fold over นะครับ fold over แล้วก็มีโลโก้อยู่ข้างบน
อืม
เนื้อเนื้อของทองคำอะครับ
อา
ก็น้องๆหนึ่งในสามของสายนาฬิกานะ <laughs> นะครับมันก็เลย
อืม <chuckles>
<coughs> ก็เลยไม่แปลกครับที่ว่าสายหนังชุดนั้นก็เป็นหลักแสนนะครับนะฮะ
อืม
ครับแล้วก็อย่างที่คุณไพรัตน์พูดนะครับก็ Nautilus นะครับไอ้ตรงตรงช่องที่เป็นอ่าช่องนาฬิกาตัวนี้นะครับเขาก็บอกว่าคุณอ่าคุณอ่ามาเจนต้าใช่ไหมฮะเขาเขาบอกเลยว่าตัวนี้ครับ
Gerald Genta อืม
อ่าใช่เดอเจนต้าเนี่ยครับก็เขาบอกเลยว่านี่คือเอามาจากช่องอ่ามองของเรือครับ มองออกไปเพราะ
อ๋อ
Nautilus เป็นเรือดำน้ำนะฮะเป็นเรือดำน้ำในในในตำนานของอ่าจอห์นสเวนใช่ไหมฮะอ่านะครับอ่าอันนี้คือช่องมองครับเขาพูดอย่างนั้นนะครับ
อืม อืม อ๋อ อันนี้คือที่มา
แล้วก็อ่าตรงนี้นะครับ
อืม
ตรงนี้ให้อารมณ์เหมือนกับมีสองปีกออกมาเนี่ยครับ เหมือนกับไอ
อืม
เขาไอไอเครื่องมือเรือดำน้ำอะคุณไพรัตที่กล้องส่องอะ
อ๋อ
ที่กัปตันเขาจะส่องดูข้างบนนะครับที่ส่องข้างบน
อ๋อๆอ๋อๆ อือๆ
เออ
ๆ ๆ
คล้ายๆอย่างนั้นครับเขาก็มีจินตนาการ
อือๆอ๋อ
แล้วตรงนี้ก็เหมือนกับ
อ๋อนั่นคือที่มา อืมผมก็ว่ามัน
ใช่ครับ
มันมีประโยชน์อะไร ผมมันก็ดูมันไม่มีประโยชน์ อะไร
<laughs> แล้วก็ตรงนี้คุณไพรัตจะเห็นว่ามีลายตรงนี้ครับ
ครับ
ก็คือไอตัวไอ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 ที่เปิดนะครับ
อาเป็นลายเส้น
พอเราพอไอกล้องโทร telescope ที่มันขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมเวลาเราเปิดเพื่อดูครับ
อืม
มันก็จะมีมีตัวเปิดอย่างเงี้ยครับเปิดเหมือนไอบานเอออย่างเงี้ยครับ
อืม บานเกล็ดเหมือนบานเกล็ดอืม
บานเกล็ดเออนั่นเลยครับ
เออเหมือนบานเกล็ด อืม
ครับ และแน่นอนครับ คุณดีไซเนอร์คนเดิมนะครับ ก็ไปทำให้อีกยี่ห้อหนึ่ง ซึ่งก็ถือว่าเป็นเป็น
ครับ
iconic ของเป็น Integrated Bracelet เลยครับ ก็คือแบรนด์นี้ครับ นี่ฮะ Royal อ่า
อืม เอ พี
Audemars Piguet นะครับ เอพี
อืมเอพีครับ
นะครับรุ่น The Royal Oak นะครับจนสุดท้ายสายตรงนี้
อืม
เมื่อกี้เราก็เรียกว่าสายอ่า Nautilus Integrated Bracelet นะครับ แล้วตัวนี้ก็เรียกว่า
อืม
Royal Oak Bracelet นะครับ ไม่มี
อืม
<laughs> ไม่มีชื่อเฉพาะนะ เรียกตามโมเดลเลยนะครับ
อืม
ครับคุณไพรัตน์ครับ
อืม
โอ้โห เอ พี นี่ต้องตัวนี้ต้องถือว่าคุณไพรัตน์ก็ถือว่าติดตามพอสมควรครับแต่คุณรัตน์ครับ
อืม ครับ อะฮะก็
ให้ความรู้สึกครับไว้ที่เห็นหน่อยฮะ
ครับ โอ้ ครับ ก็ตัว ถ้า ถ้า ถ้าอย่างของ Patek Philippe เป็นออกแนวเดรสใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็จะออกแนว เอ่อ สปอร์ตมากขึ้นไปอีก
ครับ
เห็นดูแล้ว อืม จะมีความเท่ มีความเป็น sportsman มากขึ้นไปอีกเลย
ครับผม
ก็คือขึ้นเอ่อ
อ่า
เหมือนถ้าว่า ถือว่ายกระดับไปอีกขั้นหนึ่งเลยครับ สาย
ครับ
กินขาดมากที่ ที่ ที่สายนาฬิกานะครับ
ฮะ
ผมว่าสายนาฬิกานี่สุดยอดเลยตัวนี้
ครับ โอเค
ในขณะที่เอ่อ หน้าต่างของนาฬิกาก็ยัง เอ่อ ตัว ตัว เอ่อ case design หรือ dial design ก็ยังคงมีความเหลี่ยมมุมอยู่นะครับ แต่ว่าผมว่าก็มันก็จะดูมีความเป็น sportsman มากขึ้นไปอีกนั่นแหละครับ
ครับ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าตัวนี้นี่ เอ พี เองก็ใส่รายละเอียดเข้ามาครบทุกมิติเลยนะครับคุณไพรัตน์สายนี่ก็สร้างความเป็นเอกลักษณ์ที่ชัดเจนนะครับ
อืม อืม
แต่ว่าก็มาในมุมที่ว่าเน้นเน้นไม่เน้นเรื่องของการทำ High Polish นะครับ ทุกอย่างเป็น brushing หมดนะครับ มีเรียกอะไร
อ๋อ
มีการทำ
ครับ
texture นะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นครับเดี๋ยวเราจะมีเรื่องการทำ
อานั่นแหละครับ
texture ที่ดุดันกว่านี้ ครั้งที่แล้วครับคุณไพรัตน์จำได้ไหมฮะ ที่เราคุยเรื่อง hammer
อา
เคสที่ทำเป็น hammer เป็นเหมือนกับเป็นเป็น
ครับ โดนตอกเป็นตอก
เรียกอะไรเป็นบุ๋มๆลงไปนะ
ตอก อ่าเป็นตอก
ใช่ก็
มีลายตอก
อันนั้นก็เป็นเทคนิคหนึ่งจะเห็นว่าจะเป็นอ่าอ่า เอ พี จะไม่เน้นเป็น High Polish ครับ จะเน้นเป็นการ brushing ที่มี texture ทั้งหมดเลยครับ
ก็เข้าใจเข้าใจได้เพราะว่าก็คือเขาคงเน้นความเป็นสปอร์ตไง
ใช่ครับ
ไม่ไม่เน้นความเป็นเดรสเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็คือเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้มันก็ตอบโจทย์อยู่แล้ว
ได้ครับ นั้นขออนุญาตมาเล่าถึงที่มานิดนึงนะครับ จากคุณรายการ Watch Chronicler นะครับ ก็บอกว่า Integrated Bracelets เนี่ย เท่าที่เขาเชื่อเชื่อกันนะครับ เขาก็บอกว่าน่าจะมาจาก Patek Philippe นะครับ ที่ทำนาฬิกาตัวนี้ที่เป็นตัวรุ่นเป็นโนที่เป็นไม่มี lug นะครับออกมานะครับ
อืม
แล้วบวกกับความคิดของตัวตัวนี้ครับ คือนาฬิกาที่ผมมีครับคุณเมรัตก็คือตัวเขาเรียกอะไรนะ
อืม
Constellation นะครับ
อืม
คุณพ่อผมเรียกว่ารุ่นขาสิงอ่าแล้วก็หน้าแปดเหลี่ยม
อ๋อ
<laughs> จริงๆมันคือมันคือแพนมันคือแพนพายที่คุณไพรัตพูดนะครับ
อ๋อ อ๋อ
มันเป็นแพนพายหน้า dial นะครับ
อืมอืมอืม อ่าอืม
ใช่ไหมครับ แล้วก็
อ๋อ อืม
แล้วก็จะเห็นว่าอ่าเนื่องจากว่าตัว Angular case ครับ หลังจากนั้นมาพัฒนามาจากไอตัวตัวตัวโอเมก้าตัวนี้ครับ ตัว Constellation ตัวนี้ครับ
อ๋อขาสิงก็คือ
มันเป็นที่มาของการทำ อ่า
คือขาอย่างนี้นี่เอง
อ่าใช่
คือลักลักเหมือนลักแปะเข้าไป
<laughs> มัน อ่าใช่ครับ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยครับ
อืมอืม
lug มันยื่นตรงมาแล้วค่อยหักลงเนี่ยครับ มันก็เลยเป็นที่มาของไอ้ตัว
อืม
Angular case ไอ้ Angular ของตัว lug ครับ ที่เมื่อกี้เราคุยกัน
อืมอืม
ยุคเจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็พอเอาตัวนี้ครับมาเชื่อมกับตัวนี้เป็น
อืมอืม
pair ออกมาอย่างนี้ครับเขาก็เลยคิดว่ามันน่าจะมันน่าจะ
อ๋อ
อันนี้คือคุณอามันเขาก็บอกว่ามันมามันมาจากตัวนี้ครับ หลังจากปี เจ็ดสิบ
อ๋อ
นะครับนะฮะ
อืมอืม
แล้วก็ต่อนะครับ ก็มาดูเลยครับ ก็แน่นอนถ้าถ้าถ้าเราพูดถึง Integrated ก็ต้องพูดถึงสองแบรนด์นี้ซึ่งเราได้คุยไปแล้วนะครับ
อืม
มาดูต่อนะฮะ Rolex ก็ทำครับ คุณเมรัตไม่ใช่ไม่ทำนะฮะ Rolex อ่าอ่าตอนนี้พูดถึงโอเมก้าก่อนนะครับโอเมก้าก็ทำคุณเมรัตแต่โอเมก้าอาจจะทำแล้วไม่ค่อย
อืม ครับ
ผมมีความรู้สึกว่าแหมไม่ไม่ค่อยถูกไม่ค่อยถูกตาต้องใจนะครับ คือหลังจากอ่าสองรุ่นนั้นนะครับ
ฮะ
ก็จะมาออกเป็นรุ่นนี้ Constellation เหมือนกันเห็นไหมฮะ
อืม
แล้วหลังจากนั้น Constellation นาฬิกาที่มี Integrated Bracelets ของ Omega ทั้งหมดอยู่ภายใต้รุ่น Constellation ทั้งหมดเลยครับ
ครับแต่ว่าไม่ไม่ขึ้นชื่อไม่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 เป็นที่นิยมเท่าเท่าสองแบรนด์นั้นเข้าเข้าใจว่าคือผู้คนที่ดีไซน์คงไม่ถึงไงคือหมายถึงว่าไอเดียไอเดียสร้างสรรค์เนี่ยมันไม่ถึงอะไร
ครับ ใช่ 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 อ่าถูก ครับ
นะครับ
แล้วก็ไม่พอนะครับ ก็ยังเอาไปจับกับตัวที่เป็น Speed Master ตัวขวาเนี่ย ฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีครับ
อืม
ซึ่งก็ไม่เคยเห็นเลย ก็แสดงว่ามัน fail นะครับ พูดความรู้สึกผมนะ
อ่าถูกต้องเพราะมันไม่ได้มันไม่ถูกกลับนำกลับมาผลิตใหม่ก็แปลว่าคือมันไม่ได้รับความนิยมนะ
<laughs> ใช่ครับ ครับ แล้วมาดูต่อนะฮะ นี่คือ Rolex ครับ Rolex ก็ทำครับคุณเมรัตแต่ Rolex เอามาทำอ่าคู่กับนาฬิกา
อืม กับควอต
Oyster Quartz ครับนะ
อ่าอะไรกับควอต
ซึ่งตัวนี้ครับลาผมได้เห็นมีอยู่แค่คนเดียวที่กล่าวถึงนะครับ ก็คือคุณเจ้าของบริษัทอันดันนะครับ เขาบอกว่าเขาชอบเรือนนี้มากจำได้ไหมที่เราดูกันวันนั้น
อ๋อ อืม ๆ ใช่ เพราะ เพราะมัน unique ไง
นะครับ
มัน unique มันไม่เหมือนทั่ว
ครับ
ๆ ไป อะไรเงี้ย
ครับ แล้วก็มีนะครับนะครับเชิญครับคุณ
ใน ในแง่ ในแง่ของนักสะสม ในแง่ของนักสะสมก็คงจะมองหานาฬิกาในลักษณะนี้แหละ
ครับ ใช่ครับ
อืม
ที่มันมีน้อยอย่างนี้นะครับ
อาใช่
แล้วคุณไปล่าลองดูครับตัวเรือนขวามือนี่เป็นสาย Jubilee นะฮะ แต่เป็น integrated bracelets นะฮะเป็น
อืม ใช่ๆ
เป็น integrate แบบหนึ่งนะ
แต่ผม อืม ผมว่าก็เข้า เข้าท่าอยู่ ก็ดูเข้าท่าอยู่นะครับ
ครับครับ
อา ก็ยังดูเข้าท่าใช้ได้
นะฮะ ครับ
ครับ
ครับแล้วก็อ่า Constellation นะครับ ก็ยังคง keep สร้างอยู่นะครับอ่าไอตัวที่รุ่นนี้ครับ
อืม
รุ่นที่มีอ่าไอสองฟันเฟืองเนี่ยครับ เพราะว่า
อามี claw claw เขาเรียก
อ่า
claw มี claw
ใช่ใช่ครับ แล้วตัวตัวนี้ครับก็จะเป็นตัวที่นำไปสู่นาฬิกาของคุณไพรัตนะครับ
อืม
ตัวไอคอนนะครับของอ่าตัวนั้นอะไรนะ
อืม อืม อ่า Maurice Lacroix
เอ่อ Maurice Lacroix ก็จะ
ครับ
ก็จะได้อารมณ์ของการเขาเขาบอกเลยครับว่าอ่า Maurice Lacroix เนี่ยเอาอิทธิพลจากเรือนนี้ครับไปเป็นต้นแบบ
ถูกต้องเลย
บวกกับเอ
ใช่เลย
พี ใช่ไหมฮะบวกกับ เอ พี ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ใช่เลย
อ่าอ่าครับผมครับแล้วไอตัว
ใช่เลย
Hallmark ตัวนี้นะครับก็อ่าในรุ่นใหม่ปัจจุบันนี้ออกตัวตัวขวามือนี้ครับคุณไพรัตตัวสีน้ำเงินเนี่ยครับก็ยังคงมี
อ๋อ
claw นี้ไปเป็นเป็นเป็นสัญลักษณ์ แล้วก็สายก็ยังเป็น
อืม
integrated อยู่ถึงแม้ว่าจะเป็นสายหนังนะฮะแต่ก็เป็น integrated อยู่นะครับโอเคนะครับอัน
อืม ครับ ครับ
โอ อาร์ ต้องบอกว่าโอเมก้าก็ยังคง keep ไม่ไม่ไม่เขาเรียกอะไรฮะไม่ยอมแพ้นะครับ
ไม่ยอมแพ้ <chuckles>
ถึงแม้ว่าจะไม่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่แต่ก็ไม่ยอมแพ้ครับครับ
ใช่
แล้วนี่ครับอ่าอ่าผมก็พยายามเรียงเรียงเรียงเวลานะครับ เอ พี ทำก่อนนะครับหนึ่งเก้าเจ็ดสองนะครับ
อืม
อ่า Nautilus อ่า Patek ทำตามมานะครับครับ
ตามมา อืม
แล้วก็แบรนด์มีชื่ออีกแบรนด์หนึ่งก็คืออย่างอ่า Bulgari นะครับ ตัวนี้
อืม
ก็ถือว่าเป็นโอ้โหผมก็รู้สึกว่ามันเป็นนาฬิกาที่unique มากๆนะครับ มันออกจะเป็นเหมือนกับยอดมนุษย์ซะเยอะนะ
ครับ
<laughs> เหมือนนาฬิกา
อืม
<laughs> ในเรื่องอะไรนะ Predator ไอตัว <laughs> ไอตัวที่มาสู้กับเอเลี่ยนนะ
อ๋อ
ใส่
อือ ๆ ๆ ๆ
อารมณ์นั้นเลยนะครับ แต่นี่ก็จะมาทำ
อืม
ช่วงปี สองพัน แล้วนะครับ โอเค อันนี้ก็ข้อมูลมาจาก Just One More Watch นะครับ ก็คือ Bulgari Octo Finissimo นะ Finissimo โอเคครับผม
อืม Finissimo อืม อืม
ครับ แล้วก็ทางคุณ Just One More Watch ก็มีพูดถึงอีกนะครับ ก็อันนี้เป็นเรือที่คุณไพรัตชอบนะครับ ก็คือตัวขวามือใช่ไหมครับ Vacheron ใช่ไหมครับ
อืม
Vacheron Constantin ตัวนี้
อา วัดอาใช่ Vacheron Constantin
ตัวนี้ อ่าวัดนะครับผม
อา
ครับ แล้วก็แน่นอนครับก็มีเจอเจอราวอะไรนะ Perregaux นะครับ Girard Perregaux รุ่น
<chuckles> Girard Girard-Perregaux
Perregaux นะครับ รุ่นอะไรนะลอลอเรียโตเออลอเรียโตครับ
อา Girard-Perregaux Laureato Laureato อืม
ครับ ครับ แต่ว่าส่วนส่วนผมนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าไม่รู้เป็นไร ผมชอบสายของไอ้ตัวนี้ครับ ตัว Vacheron Constantin ตัวรุ่นสองอ่า triple two นี่ครับ
สอง อาสองสอง
อ่าเขาเรียก triple two เออใช่ครับผมผมว่าสายตัวนี้
สอง อา
ซึ่งสายตัวนี้ครับ เราเคยเห็นแล้วคุณไพรัต ไอตัวนี้ครับไอไอ
อืม
Robuck ไงครับที่เขาบอกถ้า Robuck จะออกเป็นสายเหล็กอะครับมันจะออกทรงนี้ไงเออใช่ใช่
ใช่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 แต่ผมว่าของ Robuck เนี่ยออกมาได้ได้ดีกว่าผมว่าอันนี้มันดูไอ้ตรงลิงก์กลางมันใหญ่เกินไป
อ่าครับผม
ลิงก์กลางมันใหญ่เกินไป
ครับส่วนตัว
ของ Robuck เนี่ยของ Robuck เนี่ยกำลังดี
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
แล้วส่วนตัว Oversea ตัวนี้นะครับก็คือตัวที่คุณไพรัตน์มีนะครับคือตัวอ่าไอ้นี่ครับอะไร
ครับ
South Baltimore Legacy จะมีอารมณ์
อ๋อฮะเป็น อ่า
Center Link คล้ายๆกันนะครับผมว่าน่าจะเป็นน่าจะ
อ่าเป็น Y
เป็น inspiration นะครับน่าจะเป็น
Y link
inspiration ของ
โอ้แต่สู้สู้ไม่ได้ยังยังสู้สู้
ของเขาอะนะ อ่า
Oversea ไม่ได้ฮะสู้ Oversea มีความมีมีมีรายละเอียดเยอะกว่านะครับ
อ่า ใช่ครับครับ
ครับ
โอเคนะฮะก็มาดูต่อนะครับ Integrated Bracelets นะครับก็ยังไม่หมดนะครับก็แน่นอนครับเพราะว่าเป็นยุค
อ่า
เจ็ดสิบ นะครับตัวนี้ครับคุณไพรัตน์ได้รับคำชมเชยเยอะมากครับคือตัว Tudor Royal ครับ ผมไม่รู้ไม่รู้ว่าทำไมเขาเขาบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่ถือว่า
อืม
Tudor ทำมาได้ดีมากแล้ว
อืม
เรียกอะไรมันเป็น rare item คนหากันเยอะเลยครับตัวนี้ครับคุณเท็ดดี้บอกนะฮะก็บอกตัวนี้ครับ
อ๋ออืม ก็คืออืมก็คือเอาเอาดีไซน์ของ Rolex มาบวกกับก็คล้ายๆกับ Rolex ไอตัว Oyster Quartz นั่นเองผมว่ามันก็คือคือ
อ่าใช่ใช่ใช่
คือบล็อกเดียวกันนะคือบล็อกเดียวกัน
อ่า มันเหมือนกับว่าอ่า Rolex ไม่ทำแล้วก็ให้ Tudor ทำแทนเพราะก็เป็นบริษัทในในกลุ่มเขาอะนะครับใช่ไหมฮะ
อืมอืมอืมใช่ใช่
ครับแต่ผมเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วผมว่าเป็นแฟน Zenith แต่ยังไม่มีโอกาสเป็นเจ้าของนะครับโอ้โหเด
อืม
Defy นี่นี่
ดี Defy Defy
ถูกใจ Defy
อ่า Zenith Defy ฮะ
เออ เออเนี่ยตัวนี้คลาสสิกตัวนี้ผมชอบมากเลยครับผม
ใช่ครับ
ครับแล้วตอนนี้ครับ Maurice Lacroix คุณไพรัตน์มีแล้วครับแต่คุณไพรัตน์มีตัวนี้ในรูปแบบที่เป็นบลอนซ์ครับผม
เป็นบรอนซ์ ฮะไม่ไม่ได้มีสายแบบนี้
ครับก็ได้รับคำชมมาก ใช่ครับ
อืม
ได้รับคำชมมากนะครับก็สามารถไปดูรีวิวใน
ครับ
Watch Just One More Watch ไม่ใช่ครับ Watch of the Day เราได้นะครับสำหรับตัวไอคอนมีทำไปเรียบร้อยแล้วครับครับและอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับต้องยอมรับเลยครับว่า
อืม อืม
ผมว่าเขาก็ได้อิทธิพลจากอ่า Patek Nautilus มากๆนะครับตัวสายอะคุณเวรัตแทบจะเรียกว่า
อืมใช่เลย
เอากันมาเลย <laughs> นะครับ
ขอขอใช้ขอใช้คอนเซ็ปต์อืม
อ่าอ่า ครับ
อืม
ตัวนี้ครับแต่ผมก็ยอมรับว่าเขาทำภาพรวมได้ดูดีนะฮะ ดูดี
อืมอ่ะก็ดูดี
ผมเชื่อว่าเป็นเรือน Bell and Ross ซึ่งคุณเวรัตคงพอให้โอกาส เขาได้นะสมัยก่อนคุณเวรัตจะไม่ชอบเลยใช่ไหมครับ
ได้
Bell and Ross
ไม่ชอบไม่ชอบ
ครับครับ
ผมว่ามันไม่มันมันไม่ลงตัวแต่ตัวนี้ลงตัวเพราะว่าเอ่อเอ่อรูปแบบของของตัวเคสเนี่ยมันก็มีความเป็นสี่เหลี่ยมมีมีความมีเหลี่ยมมุมอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เข้ากับสายลักษณะนี้
เออ อ่า ครับ
ครับ
ครับ โอเคครับแล้วก็นี่ก็เป็นรุ่นอ่าอ่าสองกษัตริย์นะครับก็สวยนะครับมาดูครับแบบแบบหลุดโลก
นะ
futuristic นะครับนี่ครับผม
ครับ
อ่าเนี่ยครับอ่าเมอร์อ่านว่าอะไรครับคุณเบรัตเมอร์เซอร์
เอ่อ Moser
ตัว Moser นะครับ Streamliner นะครับ
ฮะ Moser เอฟ อืม
ครับไม่ถูกนะครับคุณเบรัตสี่หมื่น
โอ้
สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย ยู เอส นะครับตัวนี้ครับ
เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่
อ่าเพิ่ง October สองพันยี่สิบ นี้เองนะครับผม
อืมฮะ
นะฮะ
ฮะเป็นเป็นกลุ่มพวก
โอเค
boutique brand นะ
อ่าใช่ครับ
ประมาณพวกหมิงพวกอะไรเนี่ย
ใช่ครับไม่รู้จะเรียกสายนี้ว่าอะไรนะฮะคุณไพรัตน์
ครับ
เหมือนเลียนแบบมาจาก อ่า บ้องของแมลงนะ <laughs> ผมมีความรู้สึก
เออเหมือนท้องเหมือนท้องของตะขาบ
เออ เออ <laughs> ใช่ครับผม
แต่ว่ายังไม่มีคำเรียกนะยังไม่มีคำเรียก
ครับ อา ใช่ครับผม ครับ ก็คงจะได้ คงจะได้ อ่า พิเศษตรงที่ว่ามันเข้าโค้งกับมือได้ดีนะ เพราะว่ามันเป็นอ่าเลียนแบบมาจากสิ่งมีชีวิตธรรมชาติครับ
อืม
ครับ มาดูในเกณฑ์ที่พวกเราซื้อได้ดีกว่าครับคุณไพรัตน์
ครับ อันนี้
อ่า ในกลุ่มของที่เราซื้อได้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ
เออเอา
อ่า ก็คือตัว
อืม
Tissot นะครับ Tissot ตัว พี อาร์ เอ็กซ์ นะครับ อ่า อยู่ใน range ที่พอซื้อไหวครับ สามร้อยเจ็ดสิบ เอ้ย ผมว่าราคาผิดนะ แต่ แต่ไม่รู้ใช่ป่ะ ใช่ น่าจะใช่มั้งฮะตัวนี้ราคาพิเศษอ่า
ใช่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 ราคาไม่ไม่แพงมากราคาไม่แพงมาก
ครับ อ่าอ่า อยู่ใน range ที่ซื้อได้ครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนตัวนี้
ครับ
อ่า อ่า อาร์กอนเนี่ยครับ เออร์กอนเนี่ยครับ อ่า เอส
เออก่อน
เอสเวนตุมเนี่ยครับ ต้องถือว่า
อืม
fail นะคุณวิรัต ไม่ ไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ นะครับ
อืมคือเหมือน
เป็น อ่า ก็ต้องบอก อ่า
เหมือนคือคือดีไซน์เหมือนอะจับเอามารวมๆกันซะมากกว่าแต่ว่ามันดูไม่ค่อยมีเอกลักษณ์ของตัวเองเท่าไหร่
ครับ
คือคือคืออาจจะอาจจะรีบรีบทำไปหน่อยมันต้องอาจจะต้องพัฒนาเอ่ออะไรอะ
ครับ อ่า
นาฬิกาลักษณะเนี้ยถ้าถ้าขอยืมรายละเอียดเอ่อ concept หรืออะไรมาใช้เนี่ยมันอาจจะต้องมีรายละเอียดมากกว่านี้ไง คืออาจจะต้องต้องต้องมี
อืม
detail มากกว่านี้มันถึงจะดูลงตัว อาจจะยังไม่ลงตัวดี
ครับ ก็แต่วันนี้ครับคุณไพรัตน์ผมขออนุญาตนะครับ อ่า จุดหนึ่งของนาฬิกาตัวนี้ครับ อ่า ที่ผม ผมชอบนะครับ ก็คือว่าเขาใช้ อ่า ไอตัว เขาเรียกอะไรฮะ ลักษณะเดียวกันกับเมื่อกี้ที่เราดูตัว อ่า อาร์ ซี อาร์ ซี นะครับ นะฮะเป็น
ใช่
อ่า ครับ แต่ว่าเขา อ่า ไอตัวแรก ไอตัว ไอลิงก์ตัวแรกอะครับ
ลิงก์ตัวแรก
เขายื่นออกมาครับ
นะทำออกมาแล้วเป็นเหมือนอืมเป็นเป็นเหมือน integrated bracelet ตัวจริง
อ่า ใช่ แต่ว่าอาร์
อ่า
ซี ไม่ทำเนี่ย ผมแหม ผมไม่ อีกนิดมึงจะ มันแบบ ผมก็แบบ อยากจะคอมเมนต์นิดนึงเหมือนกัน ผมเองก็อีกนิดนึงก็ไม่ได้นะ
<chuckles>
เนี่ย คุณไพรัตน์ดูดิครับ
อืม
เนี่ย
อ่าใช่มันจะทำมันจะทำให้ดูสัดส่วนสายนาฬิกากับตัวนาฬิกามันดูเล็กลงนั่นแหละครับ
ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งสำหรับผมอะไม่มีปัญหา
แม่
<chuckles> สำหรับผมไม่มีปัญหา
อืม เออ คือถ้าตรงนี้ครับ มัน มัน มันออกมาอีกนิดนึงนะฮะ
อืม
แล้วมันไล่ลงมาเนี่ยตรง
จะดูเข้าท่ากว่าจะดูเข้าท่ากว่าใช่ไหมอ๋อ
ใช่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  ใช่ใช่ สำหรับคนสำหรับคนแขนใหญ่เออ
ฮะ ฮะ ก็นี่แหละฮะนี่แหละครับก็คือก็อย่างที่ผมบอกคือกลุ่มคนที่ชอบ integrated bracelet จะชอบให้มันใหญ่ไงคือไม่มีปัญหากับความกว้างของสายนาฬิกา
อา ใช่
จากจากตัวเรือนแต่สำหรับผมไม่ไม่ไม่ชอบแบบนั้น
ใช่ อาไม่แบบคือ
ผมถึงได้ชอบนาฬิกาอย่างอย่างตัว
ครับ
ของไอ้ซาวบอลติมอร์ตัวนั้นออกมานะเพราะว่าสายมันเล็กลงฮะสายมันจะเล็กลง
อา ผมมีภาพ
สายมันจะไม่ไม่ดูใหญ่เกินไปนั่นแหละครับนั่นฮะ
อ่า ใช่ อ่า นี่ครับ คือผมมีความรู้สึกว่าอีกนิดนึงอ่ะคุณไพรัตน์อีกนิดเดียวเนี่ย มันจะได้ คือจริงๆคุณไพรัตน์ลองมองนะ สายตัวนี้มัน ยี่สิบ มิลเองคุณไพรัตน์ถ้าเขาออกมาเป็นยี่สิบเอ็ด
ถูกต้อง
ถูกไหมซ้ายซ้าย
อืม
ซ้ายออกมาจุดห้ามิล ขวาออกมาจุดห้ามิลเนี่ย สายกว้างยี่สิบเอ็ด
อืม
กับสาย ยี่สิบอะครับ มันแทบจะดูกันไม่ออก
อ่าใช่
แต่ว่าจริงๆเนี่ยเขาสามารถจะเอาสายหนังหรือสายยางอ่ะ ยี่สิบ มิลมาใส่ได้ครับ เพราะช่องมันอ่ะคือยี่สิบมิล
ใช่ถูกต้อง
แต่ขอให้
ถูกต้อง
ยื่นออกมาอีกนิดนึง โอ้โห เสียดายจริงๆ
<chuckles> ถูกต้องถูกต้อง
แล้วมันเลยกลายเป็นว่ามันมันเลยตอนนี้เลยกลายเป็นว่าถ้าถ้าเราจะดูว่ามันหัวโตอ่ะคุณไพรัตน์มันก็จะดูว่าหัวโตได้
อืม
ที่ที่ผมที่ผมที่ผมรู้สึกนะฮะเนี่ยผมจะเดี๋ยวเปิดให้
อืมใช่ ฮะนั่นแหละครับ
ทุกท่านดูนิดนึงว่าเนี่ย คือตอนนี้ครับ พอเราใส่กับตัวไปเนี่ยเราจะพบว่า พอเรามาดูตรงนี้ตรงนี้มันเล็กใช่ไหมครับ
อืม
และนาฬิกาตัวนี้มัน สี่สิบเอ็ด มิลคุณไพรัตน์มันไม่ใช่ไม่ใช่ สี่สิบ
อ่า
อ่าเดี๋ยวเกินเลยเดี๋ยวลองวัดดูมันเกิน ผมว่าเกิน สี่สิบเอ็ด นะ พอรวม lug to lug เนี่ยครับ สี่สิบสามคุณไพรัตน์
อ๋ออืมใช่
เนี่ยตัวนี้สี่สิบสามอ่ะ
ฮะใช่
เออ
เนี่ยผม
มันก็เลยหัวโตเนี่ย มันเลยจะดูหัวโต
ครับครับอืมผมผมมีผมมีความรู้สึกอยู่อันหนึ่งของ อาร์ ซี ตัวนี้เนี่ยคือผมมองว่าเปอร์เปอร์พลิกไปด้านด้านที่เป็น
ครับ
crown พลิกไปดูพลิกพลิกมาดูด้านที่เป็น
ได้ครับ
crown หน่อยฮะ
อ่า
ตรงนั้นอะเปอร์หันหันหันแบบหน้าตรง
ด้านบนครับ
อ่าอ่าให้เห็นให้เห็นอ่าเนี่ยฮะผมผมมีความรู้สึกว่า <clears throat> ตรง crown guard ของตรงปุ่มตรงกลางอ่ะไม่จำเป็นต้องมีเลยจริงๆลด
อืม
ลดไปก็ได้แล้วให้เหลือแต่ปุ่มกดด้านด้านบนกับด้านล่างอย่างเดียว
อ่า
เพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันทำให้นาฬิกาดูใหญ่ขึ้น
ตรงนี้ ครับนี่คือที่ที่คุณประพูดนี้นะฮะ
ถูกไหมคุณเปอร์ อ่านั่นแหละตรงจุดนั้นนะไม่ควรจะมี
อ่า
<clears throat> มันควรจะเรียบไปเพราะเพราะมันจะได้ความสมมาตรมันจะได้ความสมมาตรของด้านข้างอีกข้างหนึ่งด้วย
ฮะ ไล่ ครับ ข้างนี้จะบางกว่าเยอะ
นะครับ อ่านั่นแหละครับมันทำให้เหมือนนาฬิกามันแก้มบวมไปข้างหนึ่งคุณเปอร์เห็นไหม
ครับ ฮะ
อ่าแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยปุ่มปุ่มกดเนี่ยผมว่าดีแล้ว
ฮะ
perfect แล้วแต่ว่า
ครับ
ไม่ต้องมี crown guard แล้วให้เหลือปุ่มกดเป็นให้ปุ่มกดสองตัวนั้นเป็น crown guard แทน
ครับ
ผมว่าจะเข้าท่ากว่าเยอะเลย
ครับ
อืม
โอเคครับผม ก็เราคอมเมนต์แบบหลวมๆนะครับ
ฮะ
ไว้เดี๋ยวเรามา
อืม
รีวิวกันแบบเต็มๆนะครับ กับ
ครับ
แต่ละเรือนนะครับ และนี่นะครับก็อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็เป็นลักษณะเดียวกันนะครับ
ครับ
กับเมื่อกี้ของ
อืม
Ergon นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกลับไปที่
ฮะ
Ergon นิดนึงนะครับ คือ Ergon เองก็มี
เออก้อน
มีมี
อืม
Ergon เนี่ยเรื่อง curve นะครับ โทษโทษครับ curve ตัวนี้ครับ จะเป็นเหมือน อาร์ ซี คือเป็นเส้นเส้นเป็นแค่ด้านเดียว slope มาตรงๆเส้นเดียว แล้วก็เข้าไปชนกับตัวเคสนะครับ
อ่าอ่า
แต่ของแต่ของแต่ของแต่ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ก็คือ curve ด้านเดียว
เหมือนกันอ่าเป็นแค่ด้านเดียวนะฮะใช่
ครับ อ่า จะไม่จะไม่เหมือนกับตัวเมื่อกี้ที่เราคุยกัน
ไม่เหมือนโอลิซิโปโอลิซิโป
เออ Olisipo นี่ผมว่าเขาซับซ้อนมาก
โอลิซิโปมีมีสองชั้นก็เป็นเป็นเป็นแบบนี้ไง
ใช่ครับ
อืมอืมครับ
นะฮะ ก็ถือว่าน่าเสียดายนะ Olisipo ก็อย่างที่คุณไปแล้วบอก angular แต่แต่ขาไม่ใหญ่ เออ นะ มันก็เป็นคำเป็นคำที่ลงตัวสำหรับ
อ่า
Olisipo นะฮะแต่ตัวนี้สวยมากนะครับ
ใช่ใช่
ตัวจริงสวยมากนะครับ ก็